เร็วเร็วเร็ว
เออไปช่วยกันจูคน
ช่วยกันลูกหลานไม่ไหนลูกหลานเด็กนะเอานะขึ้นลง
เขาให้ผู้ชาย
ชาติเร็วลูกหลาน
ตุ๋ยตุ๋ยขอไปช่วยกัน
มาละไป
เนี่ยลุงขอช่วยกันก็มองหาอันน่ะจากมันแบบแว่อะเอออันน่ะคนหนังเรื่อง
ใครวะ
มันค่าต่อใหม่ เอ้ยไปอยู่เฮียนอยู่สั้นได้ลูกเลย ไปรถไม่ได้เฮียน
ที่ชอบที่ชอบ
เดี๋ยวรู้ยัง ฮะโอ้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันคุณเดี๋ยวเดี๋ยวยัง
หัวบัดตีนยังไปต้องได้แล้วไปหมดอ่ะ
เรียบร้อยแล้วครับอ่า
เลี้ยงทิ้งก้าวรถมาจะเอาอันแต้นนี่ไปไว้ส่งวัดก่อน
เอาไปส่ง
เอารถแดงมาปล่อยมาเนอะ
เดี๋ยวให้ได้เพี้ยวใน
จะได้เที่ยวจะได้กว้างแต้นเออแม่นะเอาหัวหน้ากันไปหา
ไปหาหามาใส่รอบอย่างเดียวนี้
หามาหมดเลย